สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ จากกรณีการคว้าแชมป์ลาลีกาของบาร์เซโลนานะครับในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับซึ่งเป็นสมัยที่ 27 ในประวัติศาสตร์ของสโมสร และก็เป็นสมัยแรกของชาบี เอร์นานเดสนะครับมีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ถามเข้ามาว่าพี่ครับแชมป์ลาลีกาเนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่ อ้าวถ้าอยากรู้ จัดให้ครับ
อ้างอิงจากตัวเลขเมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ลาลีกามีเงินมาแบ่งให้การแข่งขันทั้งสิ้น 1,444 ล้านยูโรนะครับ แบ่งกันยังไงครับ วิธีการก็คือเอา 1,444 ล้านยูโรมาหาร 2 ครับ เราก็จะได้เงิน 2 ก้อน ก้อนเท่าๆกันที่ 722 ล้านยูโร ก้อนแรกนำมาหาร 20 ครับ เท่ากับว่าแต่ละทีมจะได้ส่วนแบ่งทันทีครับที่ 36.1 ล้านยูโร หลังจากนั้นในก้อนที่2นะครับอีก 722 ล้านยูโรนำมาหาร 2 อีกครั้งครับ เท่ากับว่าได้ 2 ก้อนเท่าๆกันที่ก้อนละ 361 ล้านยูโร 361 ล้านยูโรก้อนแรกนี้นะครับส่วนแบ่งนั้นก็จะแบ่งตามค่านิยมมูลค่าทางการตลาด ซึ่งแต่ละทีมก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนนี้มีหลักเกณฑ์พิจารณาก็คือมูลค่าของทีม ความเป็นที่นิยมของสโมสรนั้นๆ ผลงานในลาลิก้าตลอด 10 ปีหลัง ยอดผู้ชมยอดขายตั๋วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดคือ 2 ทีมที่จะได้ส่วนแบ่งตรงนี้มากกว่าทีมอื่นๆนะครับ ประมาณกันว่าจะอยู่ที่ 50 ล้านยูโร ในกรณีที่เป็นบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดนะครับ ส่วน 361 ล้านยูโรก้อนที่ 2 แบ่งกันยังไงครับ ก็แบ่งให้กับผลงานที่ปรากฏในแต่ละฤดูกาลทีมแชมป์นะครับจะได้ 17% จาก 361 ล้านยูโรครับ นั่นเท่ากับว่าการคว้าแชมป์ลาลีกานะครับจะได้อยู่ที่ประมาณ 61.37 ล้านยูโร เมื่อไปรวมกับเงินส่วนแบ่งนะครับก้อนแรกที่ 36.1 ล้านยูโร ก็จะเท่ากับ 97.47 ล้านยูโร และในกรณีที่บาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดซึ่งเป็น 2 ทีมที่มีค่านิยมและมูลค่าสูงที่สุดในลาลีกาคว้าแชมป์ก็จะได้เงินที่เป็นส่วนแบ่งอีกประมาณ 50 ล้านยูโรครับ นั่นเท่ากับว่าแชมป์ลาลีกาในกรณีที่เป็นเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาจะได้เงินรวมทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 147.47 ล้านยูโรครับ
อย่างไรก็ดีครับเงินรางวัลที่แชมป์ลาลีกาคว้ามาได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับลาลีกาไม่ได้จ่ายรวดเดียวนะครับแต่จะแบ่งจ่ายเป็น 5 งวดภายในระยะเวลา 5 ปีด้วยกันนะครับงวดแรก 35% ครับงวดที่ 2 20% งวดที่ 3 งวดที่ 4 งวดที่ 5 อีกงวดละ 15% ครับก็ลดหลั่นกันตามนี้หลายคนเกาหัวเลยว่าผ่อนได้ด้วยเหรอ